สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องน่ารู้ กับ A Amulet Online ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ค่อยได้ ทำคลิปสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่า ผมเปิดร้านพระเครื่องนะครับ แล้วก็ เปิดร้านกัญชา ซึ่งก็ต้อง ดูแลหน้าร้านนะครับ ก็เลยห่างหายจากการทำคลิปไป แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมอยากจะนำท่านมาพบกับพระเครื่ององค์หนึ่งนะครับ เป็นพระหายากแล้วก็ เนื้อนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ เชิญครับ พระองค์นี้หลายท่านเห็นคงจะร้องอ๋อกันเลยนะครับ ครับพระปิดตาเกลอเดี่ยว หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ องค์นี้เนี่ยถือเป็นองค์ที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ผมได้เจอหลายองค์นะครับ แต่ว่าองค์นี้เนี่ยที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อสำริด หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเนี่ยนะครับ ในพระยุคเดียวกันกับท่าน ก็หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงปู่ยิ้มนะครับ หลวงปู่บุญ ซึ่งก็ถือเป็นสุดยอด นะครับ เกจิในยุคนั้น หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก พระเครื่องของท่านเนี่ย ได้สร้างพระปิดตานะครับ ที่เป็นเกลอเดี่ยว เป็นสามเกลอนะครับ แล้วก็ มีทั้งเนื้อสำริดนะครับ เนื้อทองแดงเถื่อน แล้วก็เนื้อชิน เนื้อเมฆพัดนะครับ เรียกว่า หลากหลายนะครับ หลากหลายเนื้อก็จริง แต่ว่า ความหายากสุดๆนะครับ โดยเฉพาะเนื้อสำริดนี่ หายากมากนะครับ องค์นี้ นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ ท่านอย่างแรกนะครับ ในเรื่องของพระปิดตาหลวงพ่อทาเนี่ยนะครับ ก็คือ ดูรูปแบบของศิลปะนะครับ ดูลักษณะของเส้นสาย เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า มีความนูนเด่นนะครับ ชัดเจนนะครับ มีมิติ คมชัดลึกเนี่ย สมบูรณ์แบบนะครับ เนี่ยดูนิ้วนะครับนิ้วเป็นนิ้วนะครับ ข้อมือนะครับแขน ชัดเจนนะครับเนี่ยนะครับ ปิดทวาร นะครับ ปิดหู ปิดตานะครับปิดท้อง สะดือนะครับ แล้วก็หลังยัน อย่างที่สองนะครับเนื้อโลหะก็คือ ความแห้งเก่านะครับแล้วก็ คราบ ที่เบ้า ที่อยู่ตามซอกลึก เนี่ยนะครับ ตามซอกลึกต่างๆจุดที่โดนสัมผัสก็อาจจะ ขึ้น สีขาวนะครับเป็นสำริดเงิน แต่จุดที่อยู่ลึกๆข้างในเนี่ยก็ยังเป็น คราบขี้เบ้าอยู่นะครับ รูพรุนที่เห็นตาม องค์พระเนี่ยนะครับก็คือ รูที่เกิดจากการหล่อนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นก็ปั้น หุ่นเทียนนะครับสร้างทีละองค์ เพราะฉะนั้นพระปิดตาของหลวงพ่อทาเนี่ย ก็จะ คล้ายแต่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า หุ่นเทียน องค์หนึ่งก็มีองค์เดียวนะครับรูปแบบ ศิลปะอาจจะคล้ายคลึงนะครับแต่ว่า จะไม่เหมือนกันเป็นเอกลักษณ์เป็นหนึ่งเดียวนะครับ พระทุกองค์ของท่านเป็นหนึ่งเดียว ครับดู คราบ ข้างในนะครับเนี่ยนะครับ จะเห็นชัดเจนมากนะครับคราบขี้เบ้า นะครับอายุ เป็นร้อยปีแล้วนะครับ แต่ก็ยัง เห็น คราบขี้เบ้าอยู่ตามซอกลึกเนี่ยนะครับชัดเจน องค์นี้ถือเป็นพระที่ ดูง่ายมากนะครับ ดูปุ๊บใช่เลย นะครับเนี่ย ไม่ต้องผจญภัยนะครับ แล้วสวย ท่านดูเส้นสายของ ยันนะครับที่เรียกว่าเส้นขนมจีน การผูกยันการออกแบบยันนะครับ สวยมากนะครับเป็นศิลปะชั้นสูงนะครับ การออกแบบองค์พระนะครับ เนี่ยดูไม่ธรรมดาเลยนะครับ เส้นสาย นะครับ พระองค์นี้ก็ เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่ ถือเป็นความภูมิใจนะครับที่ ได้มีโอกาสเป็นเจ้าของแล้วก็ได้นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ ผมอยากให้ท่านได้ชมนานๆนะครับ ลองค่อยๆสังเกตนะครับว่า ในแต่ละจุดเนี่ยมี จุดที่น่าสังเกตตรงไหนนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ เอกลักษณ์เป็นหนึ่งเดียว คือ องค์นี้ก็มีองค์เดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านอาจจะมีคล้ายนะครับ บางครั้งการดูพระเนี่ย หลายคนต้องดูให้เหมือนนะครับดูตำหนิดู พิมพ์ดูนู่นดูนี่นะครับ นะอย่างพระสมเด็จเนี่ยเป็นพระมีพิมพ์ เพราะฉะนั้นพิมพ์ท่านจะเหมือนกันนะครับ แต่พระปิดตาหลวงพ่อทาเนี่ยเป็นพระที่ ไม่มีพิมพ์นะครับสร้างทีละองค์ แต่มีรูปแบบศิลปะเพราะฉะนั้น เราจะเห็นนะครับความเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นหนึ่งเดียว รูปแบบศิลปะ คล้ายคลึงกันเหมือนกันนะครับแต่ พระจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละองค์ไม่เหมือนกัน นะครับ องค์นี้เนื้อสำริดนะครับสำริดเงิน ที่สุดแล้วครับ มีอีกก็เนื้อเมฆพัดนะครับเนื้อตะกั่ว เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ หลวงพ่อทาเนี่ยก็เป็น พระ เกจินะครับในยุคที่ เสด็จพ่อร.5นะครับท่านก็ได้ เคยไปนมัสการนะครับแล้วก็ได้กล่าวถึงประวัติท่านไว้ เช่นกันนะครับ พระองค์นี้ก็ นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ ถือเป็นการคืนกลับมาคืนทำคลิปอีกรอบนะครับ ความรู้มีไว้แบ่งปันครับ ท่านมีข้อคิดความเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ